วันนี้เราจะมาดูการละลายน้ำเชื้อแช่แข็งนะคะ ที่ส่งตรงมาจากสหรัฐอเมริกา USA เป็นน้ำเชื้อของดูร็อก
เดี๋ยวกดเลยเด้อ
น้ำเชื้อของดูร็อกหนึ่งโดส
ก็เริ่มอะไรแล้วนี่
ก็เริ่มเล่นดีสีเขียวนี่
หนึ่งโดสหนึ่งหลอด หลอดนี้ราคาประมาณแสนสองหมื่นวอน หลังจากที่เอาขึ้นมา
อะไรวะ
เอาหนึ่งสองสามกด
แล้ว เราก็เอาไปแช่ในน้ำอุ่นในอุณหภูมิห้าสิบองศา เอาไปแช่ในอุณหภูมิน้ำอุ่นห้าสิบองศา จักนาทีสี่สิบวิบ่
สี่สิบห้าวิ
สี่สิบห้าวินาที เดี๋ยวเราจั่งสิเอามาละลายในสารทำละลาย แล้วก็ลองตรวจเช็คเบิ่งคุณภาพและปริมาณของอสุจิ เดี๋ยวเราทำมาเบิ่งกัน ว่ามันสิเป็นจั่งใด
เดี๋ยวนะ
เอาน้ำเชื้อไปแช่แล้วสี่สิบห้าวิ ครบสี่สิบห้าวิแล้วเรียบร้อย บัดนี้เราก็สิมาเอา
เปิดฝาเปิดฝาพี่นาย
น้ำเชื้อ
ปลอดวางเลย
ใส่ใน สารละลาย
ปลอดไม่ได้ใส่แล้ว
ไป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 ลองดูแบบนี้
นี่คือหน้าตาของน้ำเชื้อแช่แข็งที่เราเอาไปละลายในน้ำอุ่นในอุณหภูมิห้าสิบองศาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ลงมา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 
บัดนี้เราก็สิทำการ
เอาลงมาเร็วๆ
ทำ ทำการตัดเทน้ำเชื้อลงไปในสารทำละลายห้องมันคับแคบมันก็เลยถ่ายภาพบ่ได้สมบูรณ์ปานใดเราลองมาลองตรวจเช็ค
หลายบทให้เด็ก
มาลองตรวจเช็คเบิ่งว่ามันตื่นหรือยัง เดี๋ยวรอสักครู่เราสิไปชมกันอยู่หน้าจอ ขอชัดๆหน่อย ไปเลย
อืม
น้ำเชื้อกำลังตื่นตัว นี่คือน้ำเชื้อแช่แข็งที่ส่งตรงมาจากสหรัฐอเมริกานะคะ เบิ่งลักษณะมันอาจสิบ่ดิ้น
กำลังตื่น
บ่ แข็งแรงปานใดเพราะว่า เพราะว่ามันยังอยู่ในสภาพหลับค่ะ แช่แข็งมาโดน กรุณารอสักครู่เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มดิ้นให้เยอะแล้ว
เริ่มสิตื่นแล้วค่ะ อยู่ฟาร์มหมูมาสี่ห้าฟาร์มก็กำลังเคยเห็นนี่แหละ อยู่นี่มาเกือบสองปีก็หัวแต่เห็นนี่แหละ ถังนี่ก็อยู่นี่มาตั้งสองปีแล้ว เถ้าแก่ก็บ่มาใส่จักเทื่อ หัวก็เห็นใส่
ไปไปไปเสียเวลาอันนี้เสียสีอันนี้
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือเราสิไปผสมแล้วเด้อจ้ะ เจอกันในคลิปต่อไปเด้อค่ะ
ตื่น